วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องธุรกิจบริการขนส่งกันนะคะ แต่ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามคลิปดีๆจากเราด้วยนะคะ ในช่วงไม่กี่ปีมานี้ธุรกิจขนส่งเติบโตอย่างรวดเร็ว นั่นก็มาจากการเติบโตของอีคอมเมิร์ซรวมถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคที่ชอบซื้อของออนไลน์ บวกกับความสะดวกสบายทำให้เกิดการขยายตัวของธุรกิจหลายรูปแบบ นอกจากจะขนส่งทางรถแล้วในหลายประเทศก็เริ่มมีการส่งสินค้าผ่านโดรนล่าสุด Wing บริษัทโดรนของ Alphabet ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Google ก็ได้เริ่มให้บริการไปเมื่อเมษาที่ผ่านมา โดยเขาจะส่งอาหารผลิตภัณฑ์ด้านสุขภาพรวมถึงสินค้าเครื่องใช้ภายในบ้านค่ะ น้ำหนักไม่เกิน หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม รวมระยะทางส่งไม่เกิน สิบ กิโลเมตร และเมื่อถึงบ้านของลูกค้าเจ้าโดรนก็จะหย่อนกล่องสินค้าลงพื้นจากระดับความสูงประมาณ เจ็ด เมตร สำหรับประเทศไทยเรานั้นไม่แน่ว่าในอนาคตเราอาจจะเห็นบริการแบบนี้บ้างก็ได้นะคะ เพราะว่าเริ่มมีการใช้โดรนในการเปิดตัวสินค้าต่างๆมากขึ้น หรือต่อไปเราอาจจะเห็น Grab ไลน์ แมน เซเว่นพัฒนาส่งสินค้าผ่านโดรนบ้าง เพื่อหนีปัญหารถติด แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้าง